สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็ มี เรื่องราวมานำเสนอนะครับผมมา ดูชีวิตดูเรื่องราวของเพื่อนๆพี่น้องๆ อาสาสมัครทหารพรานนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ ทั่วประเทศและสามจังหวัดสิบอำเภอเป็นเวลานานนะ ก็ดูคลิปแล้วมันก็ทำให้คิดถึง เพื่อน พี่น้องเราครับบางคนก็ลาออกไปแล้วคนก็เกษียณ ก่อนอายุเขาเรียกว่าอะไรเขานั่นแหละครับ คนก็กลับไปอยู่บ้านทำไร่ทำนาถึงเวลานะครับเนาะพอเรามาจากลูกชาวนาชาวสวน ไม่ได้เป็น ข้าราชการไม่ได้เป็นอะไร การทำงานเราก็หลากหลาย เป็นหน่วยที่ปฏิบัติหน้าที่หน่วยแรก ก็เดี๋ยวไปดูไปชมกันครับ เพื่อความบันเทิงนะครับผม
ลงอีกรอบหนึง
อุ้ยทำไมน้อย
เราก็จะ มาแล่ว่าใส่มุงลากได้บ่ครับ หลังจากใส่อาหาแล้วเปลี่ยนใหม่ พาไปดูใกล้ๆครับ ลูกซิวครับลูกซิว
ลูกเฟ่ครับ
สดๆครับสดๆตัดแปลงจากมุ้งนอนครับมาเป็นที่ลากปลาครับทานเรา ทำได้ทุกอย่าง
ก็ไปเลือกครับแต่ไว้ก่อน ได้ผลเกินคาดครับ
แต่ว่าเกินคาดครับ
ได้เยอะมาก
เมื่อโดนโควิดบังคับไปไหนไม่ได้ก็ต้องหากินแบบนี้แหละครับ
หากินโดยธรรมชาติครับ ตะแกรงดีกว่านะ โอ้คุณมือหน่อย
หอบกันนะ
นี่ครับ หอบเลย
ปลาซิวร้อยหัวครับ
มาเลยนะ ให้ดักว่า ถังไงนี่
ปลาซิวปลาซิวเพียบครับปลาซิว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ให้เป็นกระลัง ไม่ยกเลยไม่ยก
โอ้ปลาซิวโดดจุ้งจุ้งเลย
ยกเลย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  ยกเลยยกเลย
ยกเลยยกเลยลากมาทางนี้ลากมาทางนี้
โอ้ตัวใหญ่
ลากมาทางนี้ก่อน
เอาก่อนเอาปลากำลังเอาปลากำลัง ดูก่อนดูก่อน พอตัดใจโอ้ยไหมเอาละกระบอนกระบอนกระบอนแล้วครับ นี่ นะครับ ยกกับยกไม่ตกได้ยังไงเดี๋ยว ไม่ที่ โอ้ได้ผลอยู่ครับได้ผล ตามมาดู
ครับใส่เวลาลากสักพักครับพี่น้อง เบิ่งอีกรอบครับ
นี่ครับ ถึงจะหอบสักหน่อยก็ได้ผล
ปลาขาวก็มีครับรอบนี้ปลาขาวก็มีปลาซิวเยอะครับปลาซิวเอาไปก้อย
เกินคาด หอบพอสมควรนะครับ
ดูประเทศรอบๆครับ
ตาใครมาก้าวใกล้กันเทเลยไม่
อาจจะ ร้อนแดดหน่อยครับบางพื้นดินแตกแห้งหลายครับ
จับไปนะ จับไปก่อนจับไปจับมารวบมาถึงตรงนี้เลยเทเลย
ย้อนแสงแน่หน่อยพี่น้อง
ตกนะ
หาไปครับสัก10-20 บาท เขาได้ก้อยได้มกอยู่ปลาซิว
สุดยอดเลยมุ้งนี้ปาน ไปไหนไม่ได้นอกจากวิ่งกลับหลังเลย
ลงอยู่แล้วครับลงอยู่แล้ว
เอาไปนี่เลย
ลากมาเลยลากมา
ไม้ออกไปติดไม้ มากันตึง
บรรยากาศสดๆครับบรรยากาศสดๆพี่น้อง
นกกระโกงเลย ไปโกงเลย
แก้โควิดไปใส่บ่ได้กักโตนหลายกว่าพี่น้องอีกพี่น้องแค่14
ถึงเลย
มื้อ
มาถึงลิ้นนะถึงลิ้น
ของผม 2 เดือน3 เดือน
ถึงลิ้นถึงลิ้น ถ้าถึงลิ้นมันจะติดบด
บรรยากาศปลาโดดครับ
คนมันจะล้มน้ำหมดเลย
ซิ่วคิดมุงครับ
โอ้จะยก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 
โอ้ ยกปากยกปากขึ้น
ยกก่อนนักยกก่อน
ปลาตัวใหญ่โยนขึ้นก่อน
น้ำไปแล้วน้ำ
น้ำเล็บแมว จับดูตัวใหญ่ เดี๋ยวไอ้
โอ้ตัวนี้นะ
ดูก่อน นี่ครับนี่ บรรยากาศสดๆครับปลาซิว
ไม่เป็นนะฮะ ค่อยก่อนนั้น พากลับไหม พากลับไปก่อน ขอบเนี่ยขอบนี่ขอบ ตัวมันเลยตัวมุมเลย
เบิ้งอีกครับพี่น้องเบิ้งไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อ หลังจากใส่นาคหาปลาซิวบ่ได้ก็เอาคนนี่แหละครับหา
ไปเก็บก่อน มาตอนนี้เดินทางบนบกนี่จะไม่เหนื่อย
ไปครับ โอ้โหเจ็บตีนเจ็บตีน
วัดก่อนเลย ยึดก่อน
ไม่ได้ใส่เกือบ
เก็บบัวเก็บบัวทิ้งไม่เพิ่มนะ บัวคนเดียวเป็นลูกนะ เปียกกันก่อน นี่
ปลาหักกล้วย
ปลากล้วย ยาวด้วย ออกตะไคร้ก่อน
สดๆครับสดๆ
มากเนี่ยได้เนี่ย สดสด นี่ทิ้งมาอยู่ในน้ำอีก ตะกาดัง
เต้นดงลงดง กัดกินดิบไปดูที่ เอาหมูพงมามันกินดิบเลยนั่นนี่ร่วงเลิกไก่
ได้ครับ
ชิมแล่ชิมแล่แกวะ
มันครับมันครับเลย อาบน้ำเลยซักผ้ากันแล้วเดี๋ยว เอากันครับหมดนี้ อาบน้ำเร็ว
เอา
เยอะอยู่
สัก3 กิโลก่อนครับ
โลแล้วไม่รู้
แล้วว่าจะซ่อนสัก3 กิโลครับ เฮ้ย
ออกแล้ว
ตกใจปลาช่อนครับเมื่อกี้ปลาช่อนโดดหนี
หัวแล้วตัวเยี่ยมอยู่ครบ
ทายบ่เห็นครับทายบ่เห็นเลยงมไม่งมไม่ครับ
ถ้าติดพอดีนะ
ล่วงดูสิเผื่อปลาช่อนแอบ การสุ่มก็คือการสุ่มหาไปเรื่อยครับการเดาหา ถ้าเจอปลาก็จะดิ้น อยากวันนี้ใส่โทรศัพท์ตายครับพี่น้อง อาจจะภาพไม่คมชัด เสียงบรรยายอาจจะไม่คมชัด นาคหากินบ่หมานเปลี่ยนใหม่ครับนาคมันจับปลาซิวบ่ได้ ต้องเศร้าฝึกนาคแล้วนะครับเนาะ โอ้ย หอนหลายพี่น้องเอ้ย ดูใกล้ครับใช่กระจาดครับ เดี๋ยวไปสัมผัสผ่านมันก่อนว่ามีความรู้สึกยังไงหลังจาก หาปลา
อากาศร้อนอาจจะไม่ทัน
หลังจากหาปลาแล้วรู้สึกเหนื่อยป่ะครับ
พักหน่อยสักครู่ครับ
อากาศร้อน อยากเป็นลมเหรอครับ
ครับยังบ่ไปลงครับ
อ๋อ
สู้ๆก่อนครับเดี๋ยวพักให้ร้อนสักแป๊บ ลงต่อครับ
แต่คนไทยจะเป็นลมเหรอครับคนไทยร้อนครับ
<laughs> นี่อากาศร้อนจัด
คนไทยอากาศร้อนจัดเขาบอกว่าให้ตากแดดสู้โควิดมัน
ตอนนี้โควิดเข้ามาไม่ได้แล้วครับอากาศร้อนกว่า
เศร้าเมื่อยจะข้าจะหากินอีกรอชมกันไปครับ